สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับฉันกินในเรือไปยอแล้วทำเหมือนเดิมค่ะ นี่วันนี้เรามาแกะทีวีกัน
โอ้โหขนาดกี่นิ้วคะ
ไม่เยอะ
มาดูมาดูเลขสิมาดูเลขมันมีเลขอะไรบ้าง เจ้า
อ้าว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 
<laughs> เลขอะไรเอ่ย
แปดสิบหก
โอ้โหเป็นของยี่ห้อ แอล จี เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะครับวันนี้ unbox ทีวีดูสิ พี่เน่เอ้ยมา
โอ้ใหญ่กว่าใหญ่กว่าทีวีโรงเรียนหนูเองอ่ะ
มา มาลากทีวี unbox กันแล้วนี่เดี๋ยวเราจะแกะติดตั้งบริเวณนี้นะนี่ นี่ทีวีแอลจี
โอ้ใหญ่กว่าทีวีที่โรงเรียนหนูเองอ่ะ
รุ่นอะไรเอ่ยแปดหก ยูอาร์ แปดศูนย์ ยู เอช ดี ที วี เอ ไอ ที คิว มาเดี๋ยวเรา อ่าค่อยๆยกมันจะมีรูยกมีรูยกอยู่ด้านข้างเนี่ยเห็นไหม
ทีวีโรงเรียนหนูเลยนี่นะ
นี่ เออรูด้านก็ได้รูบนก็ได้แล้วแต่เราถนัด อึ๊บอ่ายกมาเลยโอ้ ไหนด้านฟรอนต์อยู่นี่โอเค อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้โห โอ้
เมื่อวานฉันยกกับหมิงกับ พ่อแก
แล้วแกก็นอน นอนอย่างมีความสุขใช่ไหมเอ๊ะมีดอยู่ไหนเนาะมีคัตเตอร์อ๋อมีคัตเตอร์อยู่นี่เอาปุ้นไปจับด้านนู้นแล้วปุ้นไปจับด้านนู้นช่วยกันเลย อ่าทีนี้เราจะตัดเชือกออกนะจ๊ะ โอ้โห
โอ้ยตอนนี้สรุปช่องใครกันแน่เนี่ยมันต้องรีวิวไม่ใช่เหรอ
เออใช่หนูรีวิวเลยกำลังทำไมลูก
เรากำลังตัด เออ ริบบิ้นออก
เหรอตัดริบบิ้นออกเนาะ ดิส ทางนี้ทางหน้าใช่ไหม เอ แล้วเขาเปิดเขาจะให้เราเปิดด้านไหนนะ ดูซิดูซิ
เออ
เราจะต้องคว่ำด้านไหนลงฮะ
เราจะต้องมันเปิดตรงนี้
ไหนดูซิดูคู่มือคู่มือมันอยู่ไหนเนี่ย
อืมไม่
เอาไม่มีคู่มือแล้วเราจะวางลงด้านไหนดีฮะ พอคิดไม่ออกเลยเนี่ย
เอา
ใครคิดออกบ้างว่าต้องเปิดยังไง
มัน
น่าจะเอาด้านด้านฟอนต์ลงพื้นเนาะ นี่ ด้านหน้า
ใช้ใช้เดี๋ยวให้มันเอาด้านซ้ายลง
เอาด้านหน้าลงเดี๋ยวเราเลื่อนไปใกล้ๆผนังนี้นิดนึงเนี่ยอ่ะ โอ้ยยกขึ้นได้เลยนี่วะ
ยกขึ้น
แกะเชือกแล้วยกขึ้นได้เลยอะยกกล่องขึ้นเลย
ขึ้น
โอ้ไม่เคยรู้มาก่อนนั่น
โอ้ยเย่ไม่ได้เล่นโชว์
เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยช้าๆแม่นุ่นมาช่วยหน่อยโอ้มันถอดออกง่ายนี่อันนี้เราไปไว้ข้างหน้าก่อนอ่ะยกไป
ไว้ที่เดิม
อืมไว้ที่เดิมก่อน นี่ไว้ตรงนี้ก่อน นี่นะคะเราแกะเชือกแล้วก็ยกกล่องออกง่ายๆเลยเราก็จะเห็นจอทีวีเป็นแบบนี้
แล้วก็จะเห็นกล่อง
เออเราก็จะเห็นกล่อง แล้วทีนี้เราจะเอาใส่ขายังไงเอ่ย มาดูซิดูซิ แกะก่อนใช่ไหมโอเคอ่ะเนี่ยเอ้ยแกะช่วยกันสิ
อี อีอีอี
ขามันอยู่ไหนนะพอดูขามันสิ
อืม
ฮะอุ้ยทำไมปิดปากแล้วหนูจะพูดได้ไหมเนี่ย
อืม
อันนี้ สายไฟ
อืม
พอเจอแต่สายไฟ อันนี้น่าจะอันนี้น่าจะวางลงเนาะใช่ป่ะ น่าจะวางลงแหละเดี๋ยวเราเลื่อนไปด้านนี้นิดนึงเนาะ เราจะได้วางลงอ่ะนี่ๆค่อยๆลากไปสิ โฟมอันนี้ต้องเอาออกก่อนเนาะ ใช่ไหมหรือว่าเอาไว้วางนี่นี่เพิ่งเอาออกอันนั้น เราจะต้องเอาไว้วาง
พ่อ ไหนพ่อบอกว่าจะเอาไว้ ห้องนู้นจะเอาไว้ทำเออห้องเต้นหนูไง
นี่ก็ก็ก็เราจัดได้
ก็อะไรก็อะไรก็อะไร
ก็เราจัดได้อยู่อ่ะคว่ำลงมา
ไม่ได้ ไม่ได้
คว่ำเลยเหรอ
ถ้าเกิดมีแขกมาเรื่องจะได้ยังไง
อืม ฮะ
คะ
หรือว่าเราต้องยกออก
เออยกออกเลย
ให้ไปเต้นในโรงรถเลยหรือไง
อ๋อยกออกแล้วมาวางบนนี้ใช่ปะเออใช่โอ้แม่นุ่น
ยก ยกไปวางใส่ฐานเลยไม่ได้เหรอฐานมันอยู่ไหน
ไม่รู้
เอา
<laughs> หรือว่ายกยกยกใส่โฟมนี้อย่างที่แม่นุ่นว่าแหละเราถึงจะหาฐานมันเจอฐานมันอยู่ด้านล่าง เออหรือว่าอันนี้ดีวะอันนี้สูงดี
ได้
แน่เอานี้ก็ได้ แล้วเราจะยกใส่นี้
แล้ว
เออเขาออกแบบมาให้เรายกใส่นี้
Good good.
นี่อาทีนี้ยกออก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาถุงออกก่อนไหม นี่เราจะเอาถุงออกก่อนนะทุกคนนี่เราจะยกทีวีนี้
พ่อไหนแล้ว
มาใส่โฟมนี้เพื่อที่จะเราจะได้ใส่ขา แต่ระวังไฟฟ้าช็อตด้วยนะ
พ่อทำกล้องดีๆมั่งเด
อึ๊บ
เอาพ่อเดี๋ยวเอา เดี๋ยวหนูทำกล้องให้เองมาเอากล้องมา
หนูหนูดึงอันนี้ออกให้ทางพ่อไปลูกไป
เออดึงให้พ่อหน่อยดึงอันนี้ให้พ่อก่อน
ไม่ไม่ไม่พ่อเอากล้อง
อ่ะเดี๋ยวดึงให้พ่อก่อนแล้วพ่อทำเสร็จแล้วพ่อเอาให้ อ่ะเดี๋ยวพ่อจะยกอันนี้ขึ้นนะ อ้าว ปุเน่ดึงออกแล้ว
วันนี้ดึงลูกดึง
ปุเน่ดึงเร็วเร็ว
ดึงเหมือนแม่เนี่ย เร็วๆพ่อหนักเออดึงเหมือนแม่เนี่ยให้มันออก อ่ะเนี่ยยกขึ้นอีกลูก โอเคดึงมา
อืม อืม แล้วพ่อเดี๋ยวหนูเอากล้องมาเลย
เนี่ยยกไม่ไหวหรอ
ไปวางบนโฟม
วางตรงร่อง
ที่เล่ป่วย
อุ้ย
อ้าว
พ่อเอากล้องมาให้หนู
ดันเข้ามาดันโฟมเข้ามาแม่แม่ดันโฟมให้ลูกมาเออ
พ่อเอากล้องมาให้หนูดิจำสัญญา
โอเคโอเคอ่ะ อ่ะแม่จะประคองไว้ก่อนพอเอากล้องให้ปูเน่แป๊บ
มันไม่ได้มีฐานนะเนี่ย
อือฮึ
ในขามันก่อน
ก็มันเป็นแบบติดกำแพงไง
อย่าบอกนะว่าไม่แถมขามา ถ้าไม่แถมขามาแล้วเราจะเอาขาที่ไหนใส่
ก็มันเป็นแบบติดกำแพงไง
ไม่มีอ่ะ
เหมือนขาจะอยู่ที่กล่องโฟมที่เราดึงออก
ถ้าไม่มีขานี่แม่ร้องไห้เลยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะแพงเหรอ
นี่ไง
เห็นไหมก็บอกเถอะ
อู้ปูเน่รู้ได้ไงเนาะว่าขาอยู่ตรงนี้เออปูเน่เก่ง
easy แหมก็มันมีไว้สักแค่นี้
นี่มีขาสองข้างเลย
โอ้ย
อุ้ย sorry sorry
หนูยังไม่เคยใช้แบบนี้เลยหนูใช้แต่อีกแบบหนึ่ง
ไหนเรามาใส่กันดิ
ไม่มาให้พ่อทำให้
ไหนเรามาใส่กันจี
ว่าทำไมไม่นอนทีวีตั้งแต่แรกเนี่ยพ่อ
อ่ะนี่ไปจับฝั่งนู้น
ถามจริง
ปูหลบลูก
อ่ะแล้วทีนี้เราจะหงายทีวีขึ้นอย่างนี้นะลูกนะ
ยิปปี
จับให้มันนอนลูก
เออจับให้มันนอนลงอ่ะ
ยิ ป ปี
อ่ะค่อยๆวาง เออ
ยิป ปี ยิปปียิปปียิปปี
อันนี้ใส่ฝั่งนั้นพ่อใส่ฝั่งนี้
ยิปปีเอาไป
นี่ลูก
นี่ไง
ไอ้ปู ระวังขาพี่
อ๋อ
แม่นุ่นเลื่อนกล้องให้ดูลักษณะการใส่ได้เลยนะ
easy
ว่าใส่ยังไง
ไอ้แม่ก็หยิบกล้องมั้งสิ
กดอีกกดอีกนั่นแหละอ่า
อ่ามาใส่ฝั่งพี่เน่มา
เดี๋ยวย้ำอีกกันย้ำอีกกัน นี่แน
อ๋อ มันต้องดังเอียสใช่ไหม
่ ใช่ นี่โอเคกดอีกกดอีก โอเคทีนี้ไปไขให้พี่เน่ต่อ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บพี่นี่ยังไม่เสร็จอีกก็ถามจริง
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ พี่เน่ไขรอเรานั่นแหละ อืมก็ติดตั้งไม่ยากนี่นะเนาะแม่เนาะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะยกวาง
<laughs>
เสร็จแล้วเราก็จะยกวางที่ชั้นได้เลย ให้มันดังให้มันร้องดังเอียดด้วยนะลูก ร้องยัง กดสว่างลงนิดนึง เออ อ่า ไอ้ร้องแล้วร้องแล้ว นี่ กดอีกกดอีกนี่เรียบร้อยแล้วเห็นบ่ ง่ายไหม ทีนี้พ่อกับพี่เน่จะยกไปวางได้เลยทีนี้
อนุโลบ
ตั้ง จะได้มี มองเห็นทาง
นึกเก่งมา
เก่งมากค่ะ
แม่นุ่นเห็นไหมแม่นุ่นเข้ามาดูจี
แล้วจะได้มีทีวีแข่งกัน
แม่นุ่นดูไกลๆก็ได้แม่นุ่นเข้ามาทำไม นี่เข้าชนเลยลูก
ให้ขามัน
ยิบ
แม่นุ่นดูเลื่อนไปดูตรงกลางให้หน่อยว่ามันถึงกลางป่ะเออ
ชนเลย
ยิบ
ไปทางพี่เน่หรือไปทางพ่อ
ปี ยิบ ปี
ไปทางพี่เน่หรือไปทางพ่อ
พอดีแล้วนะ
เอ้าเหรอ
exactly อยู่มาดูดิ
อ๋อดูดูตรงโลโก้นี่เหรอ
เออ พอดีปะ
ก็พอดีนะ
อืม
พอดี
ตรงนี้เขากล้อง
เดิน
ดัน
ไปเข้ากล้องสามคนฝีมือสามคนอ่ะ
มาคุณนี่มา วันนี้เขากล้องฝีมือ ว่าเราสามารถ unbox ที วี แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว
แล้วทำเองคนเดียว
บายท่านผู้ชม Have a good day.
ยิ้มเนี่ย
Bye.